นี่มื้อนี้วันหยุดอยู่บ้านทำการไปกินอาหารครับนี่แต่ว่าต้องเฮ็ดแจ่วไปเองครับ เฮ็ดแจ่วไปเองไปกินอาหารในเมืองครับมื้อนี้ เฮ็ดแจ่วไปเองมันจั่งค่อยสิแซ่บครับพี่น้องเอ๋ยนี่ใส่กระปุกห่อไป กินอาหารนอกบ้านทำการพกแจ่วครับนี่ เสร็จเรียบร้อยรอรถเดินทางครับ วันนี้วันศาสตร์สวีเดนครับนี่ฮอดบอนฮอดหม่องครับนี่บุฟเฟ่ต์อิ่มละร้อยเจ็ดสิบเก้าครับ เด็กร้อยเก้าคนครับนี่อาหารมากมายหลายอย่างครับเยอะแยะสลัดก็มีครับนี่สลัดก็มี สลัดก็มีหลายอย่างหลายแนวเลยพี่น้องเอ๋ยนี่ กินให้แซ่บกินให้อิ่มครับนี่ นี่ซูชิก็มีครับของชอบลีโอเลยครับซูชินี่อาหาร หลายอย่างหลายแนวข้าวผัดก็มี อืม ทำการตักครับบาดนี้ลีโอตัก นี่ละลีโอเอาตัวนี้ก่อนนี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วไปนั่งโต๊ะบาดนี้ เอาน้ำก่อนนี่ทำการ รับประทานครับบาดนี้แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่ กินอยู่กับปากอยากอยู่กับท้องของแซ่บอยู่กับผู้กินเด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ สุขใดไหนเล่าเพิ่นว่า สุขที่เจ้าต้องได้กินอิ่มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะนี่ กินให้อิ่มกินให้แซ่บ ครับ มื้อนี้วันหยุด โรงเรียนหยุดครับทำงานหยุดก็เลยได้อยู่บ้านพร้อมกันครับนี่ เลยได้ออกไปกินอาหารพร้อมกันเบิดสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้นี่ จานสองจานสามแล้วครับนี่ซูชิเอาอีกรอบครับลีโอนี่ อิ่มคักแล้วมันเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยอาหารเสร็จเรียบร้อยเอาไอติมครับบาดนี้ตบท้ายด้วยไอติมชิมกาแฟในจักหน่อยครับ ชิมกาแฟในจักหน่อยค่อยๆกลับบ้านครับออกมาเรียบร้อยลีโอซื้อน้ำต่อบาดนี้ขวดละหกสิบเก้าโคนขวดละแปดสิบเก้าโคนโอ้ยแพงกว่ากินอาหารพุ่นลีโอ ครับ น้ำลีโอนี่ขวดหนึ่งแพงแฮงครับเสร็จเรียบร้อยมารอรถครับบาดนี้รอรถกลับบ้านพี่น้องเอ้ยนี่มื้อนี้นี่